ยิ่งลำบากยิ่งมีเรื่องเล่า หลวงพ่อชาบอกว่า ชีวิตที่ไม่ลำบาก วันหนึ่งเมื่อแก่ตัวจะเอาอะไรมาเล่า ทุกอย่างเกิดมาเนี่ย มีช้อนเงินมีช้อนทองมี credit card พร้อมไปทั้งหมดเลย ไปทำธุรกิจพ่อแม่ก็เตรียมไว้ให้ เล่นการเมืองพ่อแม่ก็เตรียมไว้ให้ ไปต่างประเทศก็มีคนดูแล ไปห้างสรรพสินค้าพ่อก็ปิดห้างให้เดิน ไปผับเขาก็ปิดผับให้คุณเต้นอยู่คนเดียว ชีวิตอย่างนั้นมันสนุกตรงไหน ชีวิตที่ดีคือชีวิตที่มีบททดสอบ เนลสันแมนเดลาเนี่ยถูกจับขังคุก 27 ปีเต็มอ่ะ เข้าคุกไปอายุ 40 ออกจากคุกมาเนี่ย 70 เศษอ่ะ ชีวิตแกเต็มไปด้วยความยากลำบาก ถูกลอบยิง ถูกประกาศจับตาย ถูกขังลืม 27 ปีเต็ม พอกลับออกมาโอ้โห แกปาฐกถาที่ไหนคนแห่ไปฟัง